เครื่องเล่นครับ เครื่องเล่นเปลี่ยนใหม่เหมือนกันเลยนะครับ เครื่องเล่น ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สาย ที่เพิ่มเติมขึ้นมาครับ ก็เป็นนี่ไงครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ครับ ใส่มาให้แล้วนะนะครับ ในรุ่นพรีเมียม สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือใส่ระบบ Toyota Safety Sense นะครับ ให้ระบบความปลอดภัยมาเลยนะครับ ถ้าในรุ่นก่อนหน้านี้ยังยังไม่มีนะครับ รุ่นใหม่ใส่ให้ใส่มาให้แล้วนะครับ ไม่ได้กักแล้วนะนะครับ ซื้อตัวรองก็ได้ระบบความปลอดภัยเท่ากับตัวท็อปนะครับ สวัสดีครับแฟนๆ wasupol มา วันนี้เราพามาชม Corolla Cross รุ่นพรีเมียม Corolla Cross รุ่นพรีเมียม สีที่เราเห็นอยู่นี้เป็นสี เทาฟ้านะนะครับ Celeste Grey ครับ สีเทาฟ้า ภายในเบาะแดงครับ อืม สีนี้ก็สวยนะ สีนี้สวย เอ่อ สวยมาก สวยมาก ลูกค้าอยากได้เบาะแดงครับ แต่ว่าเป็นรุ่นรองท็อป อ่า สีลูกค้าน่าจะโดนใจแล้วแหละครับ เพราะว่า จองสีนี้เลยนะครับ แล้วก็ซื้อสดด้วย ก็เลย ขออนุญาตนะครับ ลูกค้าถ่ายรีวิว ก่อนส่งมอบ อ่ะนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านหน้ากันก่อน เนาะ สวยมากสวยมาก กันชนหน้าครับ ดีไซน์ สีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ดีไซน์รังผึ้ง ให้เป็นชิ้นเดียวกับตัวรถด้วย ก็เลยทำให้รถดูสปอร์ต ครับ เหมือนกับ เขาเรียกว่ารถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นรถไฮบริดนะนะครับ รถไฮบริด แน่นอนครับ ไฟหน้าครับ ไฟหน้าใหม่ครับ ไฟหน้าคริสตัลนะครับ สวย สวยมาก สวยมากครับ ไฟหน้า Full แอล อี ดี นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพา ชม ไฟหน้ากันก่อน ไฟหน้าครับโปรเจคเตอร์นะนะครับ แอล อี ดี ครับ bi-beam ไฟสูงไฟต่ำอยู่ใน โคมเดียวกันครับ อยู่ในหลอดเดียวกัน แล้วก็ไฟ daytime นะครับ รวมถึงไฟเลี้ยวนะครับ เป็น sequential สวยมาก สวยจริงๆเลยนะครับ น่าจะทำ ไฟตัวนี้ เนาะตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มา Minorchange ก็ ทำให้ลูกค้าว้าวนะครับ บางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็สามารถติชมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะนะครับ ให้เซ็นเซอร์ครับด้านหน้าสองจุดนะนะครับ นะครับมุม ทั้งสองฝั่งครับ ด้านหลังสี่จุดด้านหน้าสองจุดนะครับถ้าอยากได้สี่จุด ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ หรือซื้อในรุ่น Luxury ครับหรือรุ่น จี อาร์ ครับก็ให้มา ครับสี่จุดเลยด้านหน้านะครับส่วนด้านท้ายก็สี่จุดเช่นเดียวกันรวมเป็น เจ็ดจุดนะถ้าเกิดในรุ่นพรีเมียมรุ่นท็อปจะได้แปดจุดอ่ะโอเคนะครับ ส่วนไฟตัดหมอกครับเป็น แอล อี ดี นะนะครับไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ สวยขึ้นนะครับผมว่า ดีไซน์ สวยขึ้น โลโก้ครับ Toyota สีฟ้านะครับเป็นสัญลักษณ์ไฮบริดอยู่แล้ว ส่วนในรุ่นรองไม่มีกล้องรอบคันนะนะครับไม่มีกล้องรอบคัน เราก็จะมีแถบโครเมียมเช่นเดียวกัน ครับแล้วก็สีเทาเมทัลลิก รวมถึงด้านบนก็จะเป็นสีเดียวกับรถนะครับ เพื่อให้ตัดกันแล้วก็ทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวปราดเปรียวครับ สวยมากสวยมาก เครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดหนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้าครับ อัตราการสิ้นเปลืองก็ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ประหยัดเท่าเดิมนะครับเพราะว่าใช้เครื่องยนต์เดิมนะนะครับ มีการดีไซน์นะครับด้านนอกแล้วก็ภายในอ่ะเดี๋ยวเราไปกันทีละจุดเลยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย อี พี เอส นะครับพวงมาลัยไฟฟ้าครับ เบาควบคุมง่ายนะครับ สวยมากสวยมาก สวยจริงๆ กับสีเทาฟ้าครับ อ่ะ มาที่ล้อนะครับล้อลายเดียวกันนะนะครับกับรุ่น Luxury ครับขอบสิบแปดนิ้ว เป็นสีดำปัดเงาครับ ยางสองสองห้าครับ ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ครับ
เปลี่ยนสีได้ติ
เป็นยางมิชลินครับไพมาซี่นะครับ นุ่ม ครับ อ่ะ ส่วนดิสเบรกครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับแล้วก็ ช่วงล่างครับด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับส่วนด้านหลังเป็น torsion beam ครับนุ่ม หนึบ เกาะถนนเป็นเยี่ยม ส่วนคิ้วนะครับคิ้วซุ้มล้อก็ให้มาเหมือนเดิมครับ ให้มาเหมือนเดิมแล้วก็สัญลักษณ์ เอช อี วี ใหม่นะครับตรงด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายนะครับ ในส่วนด้านข้างครับชายด้านล่างครับก็ใส่มาให้เหมือนเดิมครับสีดำ ดูสปอร์ต กระจกมองข้างครับพร้อมไฟเลี้ยวครับ พร้อมระบบ Blind Spot แล้วก็ อาร์ ซี ดี นะครับ ปรับพับเก็บออโต้ แล้วก็แถบคิ้วครับรอบคันนะครับเป็นโครเมียมให้มาเหมือนเดิมครับ ส่วนในรุ่นนี้ไม่มีกล้องนะไม่มีกล้องบันทึกภาพหน้าหลังนะนะครับสามารถสั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้ครับ ของแท้ครับของแท้อยู่ที่ กล้องหน้าหลังแท้ หกพัน นะครับถ้าอยากได้หน้าอย่างเดียวก็ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่า อันนี้ มี ครับ rain sensor
ตรงนี้เนี่ยกูเข้าใจว่าตรงเนี้ยจะมีไฟ
ครับแล้วก็
มีไฟอ่าแต่ผมคิดว่าตรงเนี้ยคือไฟ
ระบบเตือนออกนอกเลน
ใช่ใช่ใช่
มานะครับแน่นอนครับให้ระบบเตือนออกนอกเลน แล้วก็ระบบ Toyota Safety Sense ในรุ่นพรีเมียมครับในรุ่นพรีเมียมเกรด Minorchange ครับ ให้ระบบ Toyota Safety Sense มาด้วยนะนะครับ บอกแล้วนะครับไม่กักไม่กักแล้วนะครับ ให้มาเลย ระบบ Toyota Safety Sense มีอะไรบ้างครับมีสี่ระบบ เตือนก่อนการชนครับ พี ซี เอส ครับ แอล ดี เอ เตือนออกนอกเลนพร้อมกับ แอล ที เอ ครับช่วยรถอยู่กลางเลน แล้วก็ Auto High Beam ครับเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติแล้วก็ ดี อาร์ ซี ซี ครับ Dynamic Radar Cruise Control ครับ ให้มาแล้วให้มาแล้วนะครับไม่ได้กักเลยนะนะครับใครซื้อ รุ่นรองครับแต่อยากได้ระบบ Toyota Safety Sense ครับรุ่น Minorchange ให้มาแล้วครับไม่ต้องเสียใจแล้วนะ ใครที่ซื้อรุ่นก่อนหน้านี้ยังไม่มีระบบนี้นะครับถ้าอยากได้ระบบ Toyota Safety Sense ต้องซื้อในรุ่น Minorchange เท่านั้นนะครับ แน่นอนครับสีใหม่นะครับ สีใหม่ สีเพิ่มที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือสี มาเดี๋ยวพาชมภายในกัน ภายใน ด้านข้างครับเป็นซอฟต์นะนะครับพร้อมกับตะเข็บด้ายสีเทา แล้วก็ตรง พนักพิงแขนครับ เป็นสีแดง ก็จะมีแถบสีเงินครับแล้วก็มือเปิดครับสีเงิน ข้างล่างก็จะมีที่วางแก้วครับแล้วก็ลำโพง ไฟ ambient light นะครับให้มาด้วยนะนะครับนะไฟ ambient light ครับให้มาด้วย อยู่ตรงประตูด้านข้างแล้วก็คอนโซลกลางนะครับ ไฟ ambient light แล้วก็คอนโซลกลางครับตรงนี้ครับ อ่าคอนโซลด้านหน้าครับก็จะเป็นแบบ soft นะนะครับแบบ soft พร้อมกับตะเข็บด้ายสีเทาครับ ด้านบนก็จะเป็นช่องอ่าตรงช่องแอร์ครับแล้วก็แถบ อ่าคอนโซลกลางก็จะเป็นสีเงิน ครับ อืมเครื่องเล่นอ่าเดี๋ยวค่อยชมนะเครื่องเล่น อ่าเดี๋ยวพาชมเบาะครับผู้โดยสารก่อน สีเบาะเป็นสีเบาะใหม่นะครับ Dark Rose นะนะครับ Dark Rose ดำแดง สวยดีนะ สวยดี สวยดี สีเบาะใหม่ สีเบาะใหม่ ครับ ด้านข้างครับก็จะมี โมเดลรถ เครื่องยนต์ แล้วก็เลขตัวถังครับ สีรถ เดือนปีผลิต แล้วก็ผลิตที่ประเทศไหนเนาะ โอเค ส่วน ประตู ครับ ด้านหลัง เหมือนกันนะนะครับ แบบ soft ครับ บุ soft แล้วก็ตะเข็บด้ายสี ครับ สีเทา แผงครับ ตรงที่วางแขนก็จะเป็นสีแดง มือเปิดสีเงินครับ แล้วก็ที่วางแก้ว แล้วก็ลำโพง ด้านหลังไม่มีไฟ ambient light นะนะครับ เบาะก็เป็นเบาะ two-tone อ่าไม่ใช่เบาะ two-tone ครับ เป็นเบาะแดงครับ และแถบด้านล่างก็จะเป็นสีดำครับ Dark Rose นะ สีใหม่ สีใหม่เบาะ แต่ส่วนหลังคาครับ หลังคา เป็นบุสีดำครับ เป็นบุสีดำ เปิดไม่ได้นะหลังคา ถังน้ำมันครับ จุได้ สามสิบหก ลิตรครับ รองรับ อี สิบ โซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า ครับ สามารถเติมได้เลย หรือออกเทนที่สูงกว่านั้น สวยมาก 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 ไฟด้านท้าย ครับ ก็ดีไซน์ใหม่ครับ ดีไซน์ใหม่ แล้วแต่คน ชอบไม่ชอบเนาะนะครับ ติชมกันเข้ามาได้ ครับ แล้วก็ด้านท้ายครับ ก็ให้เซ็นเซอร์ครับ ด้านท้ายมาสี่จุดครับ หนึ่ง สอง ครับ สาม แล้วก็สี่จุดนะนะครับ ด้านท้ายให้มาสี่ ด้านหน้าให้สองครับ แล้วก็ให้กล้องหลัง ครับ ไฟครับ ก็ยังเป็นครับหลอดไส้อยู่ ครับ โลโก้โตโยต้าสีฟ้าครับ ด้านท้าย ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะนะครับ ที่ปัดน้ำฝน แล้วก็กระจกหลังพร้อมกับไล่ฝ้า แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม ครับ ด้านบนก็เป็นเสากาดแบบ shark fin ครับ เป็นแบบครีบฉลาม ส่วนด้านท้ายครับไม่มีสัญลักษณ์ เอช อี วี ครับ ไฟตัดหมอกหลังครับฝั่งขวา อ่าโอเค เดี๋ยวเปิดฝาท้ายนะครับ ฝาฝาท้ายก็เหมือนเดิมครับ ฝาท้ายเปิดออโต้ไฟฟ้าพร้อมกับ kick sensor ครับ ยังให้มาเหมือนเดิมนะ ไม่ได้ตัดออก ครับ ในรุ่นพรีเมียมหรือว่ารุ่นรองนั่นเอง ครับ ส่วนไฟในเก๋งครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลย ครับ ไฟในเก๋งเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลย นะ สวยมาก สวยมาก สวยมาก
โอ้ยทำยังไงลูกค้า
อืม อืม ก็ยางอะไหล่ไม่มีเหมือนเดิมครับ ก็เป็นชุดนะครับ อุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับ มีอ่า แม่แรง ปั๊มลม น้ำยาปรับลมยาง ขอลาก แล้วก็บล็อกหมุนล้อครับ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาท้าย อืม มุมนี้ก็สวยนะนะครับ สวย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  สวยสวยสวย สวยมาก อืม อ่ะโอเคนะครับ แล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะ นะครับ สำหรับระบบความปลอดภัยครับในรุ่น พรีเมียมหรือว่ารุ่นรองนะครับ มันให้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างครับ จากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ จากรุ่นก่อนหน้านี้ ก็หลักๆเลยครับ ให้ระบบ Toyota Safety Sense ครับ เพิ่มขึ้นมานะ นะครับ เตือนก่อนการชน เตือนออกนอกเลนนะครับ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ แล้วก็ระบบ Cruise Control Adaptive ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ ใส่ให้ครับ รุ่นก่อนหน้านี้ไม่มีเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวพาเข้าไปชมครับ ด้านใน พาชมภายในรถละ บางคน ก็อยากจะเห็นละฝั่งด้านคนขับมีอะไรบ้าง ครับ แผงด้านข้างครับก็เป็นแบบ soft พร้อมกับตะเข็บด้ายสีเทา มือเปิดสีเงินครับ แล้วก็แถบตรงด้านข้างสีเงิน แล้วก็ตรงพนักแขนนะครับ ที่วางแขนก็เป็นสีแดงครับ แล้วก็มีที่วางแก้วครับ แล้วก็ลำโพง ส่วนด้านข้างครับ ก็ให้ auto high beam ครับ แล้วก็ ตัวปรับระดับไฟต่ำนะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ auto ไฟฟ้า แล้วก็ที่เปิด ฝากระโปรงหน้า ที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ด้านข้างเหมือนเดิมนะนะครับอ่าแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าไปที่ทางด้านคนขับนะครับ เบาะก็เป็นสีใหม่ Dark Rose สวยดีสวยดี ขออนุญาตไม่แกะเนาะขออนุญาตไม่แกะ ขออนุญาตไม่แกะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต อ่ะเดี๋ยวพาขึ้นชมด้านใน ครับ อ่ะพาชมด้านในนะครับ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเหมือนเดิมนะ ครับพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมกับตะเข็บด้ายสีดำ ครับแล้วก็จะมีโลโก้โตโยต้าโครเมียมรมดำแล้วก็มีแถบสีเงิน แล้วก็สีดำ แล้วก็ปุ่ม multifunction ครับซ้ายขวานะครับ ขวาก็จะเป็น Cruise Control นะครับ Adaptive ถึงจุดหยุดนิ่งเลย โอเค มาดูที่เรือนไมล์กันนิดนึงครับ เรือนไมล์ในรุ่นพรีเมียมครับ ในรุ่นพรีเมียมไม่ได้เปลี่ยนนะนะครับ เรือนไมล์ อันเดิมเลยนะครับ ยกอันเดิมมาใส่เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะ ในรุ่น Luxury กับในรุ่น จี อาร์ ถึงจะเปลี่ยนเรือนไมล์ใหม่ครับ เป็นหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ส่วน เครื่องเล่นครับ เครื่องเล่นเปลี่ยนใหม่เหมือนกันเลยนะครับ เครื่องเล่น ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สาย ครับ แอร์นะครับ แอร์ก็เป็น แอร์ Dual Zone ครับ แยกซ้ายขวานะครับ อ่า Dual Zone แยกซ้ายขวาครับ นะสามารถปรับแยกซ้ายขวาได้เลยอุณหภูมิ โอเคเนาะ แอร์ครับเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน ส่วนครับ ด้านล่างครับ ไม่มี wireless charger นะครับ สามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมหรือติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ wireless charger แล้วก็ตรง ฟังก์ชันด้านล่างครับ ปุ่ม อี วี ครับ ให้มาเหมือนเดิมครับ วี เอส ซี ที อาร์ ซี แล้วก็ Drive Mode ครับ Normal Eco Sport นะครับ เกียร์ก็เหมือนเดิมครับ เป็นเกียร์ตรงนะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้า ส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาครับ ก็เป็นนี่ไงครับ เบรกมือไฟฟ้าตัว Brake Hold ครับ ใส่มาให้แล้วนะนะครับ แล้วก็แถบ ฐานเกียร์ก็จะเป็น Piano Black สีดำเงาแล้วก็สีเงิน กล่องเก็บของครับ ก็จะเป็น Dark Rose เช่นเดียวกันนะครับ ข้างในก็จะมี ช่อง power outlet ให้หนึ่งช่องครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปนั่งด้านหลังกัน ส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังก็เป็นแบบซอฟต์พร้อมกับตะเข็บด้ายสีเทา อ่า แล้วก็มือเปิดสีเงินครับ พนักพิงครับที่วางแขนก็จะเป็นสีแดงครับ แล้วก็มีที่วางแก้วครับ แล้วก็ลำโพงครับตรงด้านข้าง เบาะนะครับ ด้านหลังครับก็เป็น ครับ Dark Rose เช่นเดียวกันครับ สีใหม่สีใหม่ สีสวยใช่ย่อยเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาขึ้นนั่ง Legroom ครับ เหลือๆเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ legroom ครับไม่ได้เปลี่ยนครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นครับ นี่ไงครับ เป็นช่องชาร์จแบตนะครับสองตำแหน่งครับอยู่ตรงด้านหลังเป็นแบบ Type C นะครับ รุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นแบบ Type A แล้วก็ที่เก็บของครับด้านหลังผู้โดยสารฝั่งเดียว ไฟในเก๋งก็เป็น แอล อี ดี ครับ ทุกจุดเลยนะครับ รวมถึงด้านหลังด้วยนะครับอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวจะพาไปสรุปกันมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสรุปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสรุปมานะครับ ในรุ่นพรีเมียมนะครับ ในรุ่นพรีเมียม สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือใส่ระบบ Toyota Safety Sense นะครับ ให้ระบบความปลอดภัยมาเลยนะครับ ถ้าในรุ่นก่อนหน้านี้ยังยังไม่มีนะครับ รุ่นใหม่ใส่ให้ใส่มาให้ละนะครับ ไม่ได้กักแล้วนะนะครับ ซื้อตัวรองก็ได้ระบบความปลอดภัยเท่ากับตัวท็อปนะครับ แต่ฟังก์ชันบางอย่างก็จะเนาะจะแตกต่างกันระหว่างตัวรองแล้วก็ตัวท็อปอ่ะไฟหน้าครับ เป็นไฟหน้าแบบคริสตัลแล้วก็กันชนหน้าครับ ดีไซน์เป็นแบบรังผึ้งสวยมาก แล้วก็ภายในครับเบาะแดงนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงครับเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ใส่เบรกมือฟ้าตัวเบรกโฮครับ โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่พาชมรอบคันแล้วนะครับ ถูกใจกันบ้างไหมนะครับ สามารถติชมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันนะครับ ว่าจะพาไปดู จี อาร์ นะครับ ไปนะครับ บ๊ายบาย